ดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาที่ ร้านอะไรนะ First Beauty เนาะ พอดีว่า น้องคนนี้แหละค่ะ ที่เป็นช่างเสริมสวยแล้วก็ เป็นคนที่มีดวงมีโชคเนาะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะลงไปถามเบิ้งเด้อค่ะเด้อเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นเคยถึกนะ เดี๋ยวจะลองไปสอบถามดูนะคะ แต่ก่อนน้องเข้าไปที่ตำหนักอาจารย์น็อตเนาะ สวัสดีค่ะ
เอ้า ดีค่ะ
ขออนุญาตเนี่ย
เป็นหยังเนาะ
ขออนุญาตค่ะ
บ้าน
โอ้ย
กำลังเราสิออกไปนะ
เพิ่นมาตาม เอาบ่ค่ะ เอาเฮ็ดหน้าอยู่บ่คนสวยๆนี่
โอ้ไปฮับแม่ค่ะแม่สิเอาผักมาให้แม่ค่ะ
<laughs> โอ้ไปอ๋อแม่ปลูกผักบ่ค่ะ
จ้า ค่ะแม่ปลูกผักค่ะ
โอ้หนานี่ปลูกผักงามเลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยเห็นแต่อยู่ใน YouTube วันนั้นเพิ่นทายลงไหมเอาเพิ่นว่าน้องคนนี้แหละผู้งามงามเพิ่นว่าคนมีดวงมีโชคก็เลยว่าเอาผู้ใดวะ เห็นอยู่ไอ้ตำหนักอาจารย์น็อตน่ะแม่ค่ะ เมื่อนั้นนะที่ไปอ่ะ
นับถือตำหนักอาจารย์น็อต
แม่นบ่
ไปย้ำใดที่เลขตลอดเลย
สึกเลขตลอดเลยบ่
แต่ว่าจะมีการดูดวงก่อนไปทุกครั้ง จะดูดวง
จะมีการดูดวง
ดูดวงจากหม่องอื่นไป
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อดูที่อื่นแล้วก็ไปหาที่
ค่ะ
อาจารย์
ใช่
แสดงว่าอัน
หนูจะดูว่าหนูมีโชคบอถ้าหนูมีโชค
เพิ่น อ๋อค่ะ
หนูสิเข้าไปหาปู่อยู่หน้ามน
ค่ะ
ปู่พญานาคเท่านั้น
ถ้าเรามีโชคคือเราไปกราบปู่กับย่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือจะได้เลยงวดต่อมา งวดจะถึงก็คือจะได้
อ๋อ แม่นบ่
คุณบอกว่าเดือนหนึ่งไทยกับเดือนสองไทย
ค่ะ
สีมีโชคใหญ่เขา
ค่ะ โอ
จักบรู้ว่าเงินสิมาแต่ใส่
เอาอันเดียวเด้อขออนุญาตอันเทิงเฮ็ดอันนี้กับเสริมสวยพร้อมบ่ค่ะ
ค่ะแมนค่ะ
คือเก่งแท้เนาะบ้านนี่
โอ้ยเฮ็ดไปสันหลาสร้างโควิด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วถ้าแม่นประเทศเปิดก็สิได้ไปต่างประเทศไหมคะว่าปกติอยู่ต่างประเทศ
จ้ะ อืม บ่ค่ะ
ค่ะ
อยู่ประเทศใดเนาะค่ะ
อันน่ะ ไปอยู่พุ่นละอยู่มาเลเซีย มีแฟนอยู่พุ่น
อืมเอาค่ะ
ของปู่ผู้ป่อ
ครับ
ค่ะองค์ปู่องค์ย่าบ้านเฮา
เพิ่นคือพญานาค
ไม่ค่ะ
บ่
ไม่
บ่บ่เกี่ยวพญานาค
เพิ่นเป็นร่างทรงบ่
บ่ค่ะ เพิ่นเป็นร่างทรงขององค์ปู่องค์ย่าผู้ป่อบ้านเฮาน่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะบาดนี้ก็เลยไปขึ้นขันน้ำเพิ่นก็เลยเริ่มรู้สึกสัมผัสพิเศษตั้งแต่น้ำเหล้าตั้งแต่ขึ้นขันน้ำเหล้ามา
ครับ
โอ้รับขันน้ำเพิ่นบ่
ค่ะ ค่ะต้องขึ้นขันเป็นรูปท่านเป็นรูปองค์ปู่องค์ย่าปู่ปอเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
โอ้ก็เลยมีความรู้สึกพิเศษนับจากหันมาบ่
แมนหางเทือ
ค่ะ
คือสิทักโมเนี่ย
อืมค่ะ
ทักขึ้นมาซื่อๆนี่
อันไหนด้าแม่อันโชคดีมาจากงวดแล้ววะ
แมน อ๋อ
เรื่องโชคลาภแม่
หนูโชคดี ตั้งแต่สามีหนูตาย สามีหนูตายได้ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
หนูสิถือเทื่อละ4งวดแล้วก็มาพัก3งวดแล้วก็ถืออีก4งวดมาพัก3งวด
ปาด
เมื่อกี้มันต่อเนื่องมาเท่าไหร่หกงวดมั้งเนาะ
มันต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่แล้ว
ครับ เออตอนผมถามมันหา
มันจะ4 4แล้วก็หยุด 3แล้วก็ถูก4แล้วก็ถูก 3แล้วก็หยุด
ปาด โอ้
ก็ถูกก็งวดเนาะงวด
3
ปาดบ่ธรรมดาเนาะ
ที่หกงวดที่เจ็ดก็ถูกแล้วเนาะ9559นะ
งวดที่ไปตำหนักอาจารย์เนาะเจ้าก็ถึงแมันบ่เพราะว่าเจะบอกตัวเลขถือกันไหม
วันจับปลา
ถูกพวงมาลัยใหญ่ๆเยอะๆของหนูทั้งนั้นน่ะหนูไป 3-4 รอบไปตรงนั้น
เออที่เป็น
ใช่ไหมอ๋
ใช่
ปูย่าอยู่อันนั้นนะเออ
อเนาะ เห็นอยู่อาจารย์นอตแต่จะมาเพิ่นเว้าคือขนลุกแต่เนาะบาดนี่
ผ้าเจ็ดสีเก้าสี
บัดที่นี่ หนูผัดอันไปไหว้ปู่ศรีสุโธ
จ้ะ
ก็ไปเห็น
อืม
อันอหย่างก่อน ไปเห็นพญานาค หัวเขาหากันสินะ
หันหน้าเข้าหากันปู่กับ
ครับ
ใช่
ย่าเหรอ
ใช่
ปูย่าอืม
อุ้ย
แต่ว่าเป็นเนื้อ สีทองเหลืองนะคะเขาจะเอิ้นอย่างนั้น
ครับ เสด็จย่า
ละอยากได้บ่มีเงิน
บ่
ก็เลยว่าโอ้ยอันนี้อยู่เฮือนก็มีเดี๋ยวเอาให้กันบ้านเพิ่นอยู่บ้านดุงติดกันเลย
ครับ
ติดกันเลยกับอัน
บ้านดุงอำเภอหยัง
อ๋อ อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงคำชะโนด
คำชะโนดพูนะ
ใช่
อุ้ย
เพิ่นเลยเอาให้
บ่
หนูก็เอามาไว้ทั้งเฮือน
ครับ
ก็จังว่าบ้าน
ก็มีพญานาคมายมหนูเรื่อยๆ
ก็บ้านดุงก็อยู่พุ่น
ก็มีคนบอกว่า หลังทรงบอกว่า ปู่พญานาคเก้าเศียรอยากมาอยู่หน้าบ้านหันโตเอามาอยู่หน้าบ้านแล้วตัวสีห้างสีมีตัวสี
อุ้ยคน
เอาบ่
เนี่ยครับ
ตัวสีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาว่าซั่นก็เลยเอา องค์นี้มาลง
อื
อืม
พอเอาองค์นี้มาลงเอาไปให้ปู่ผู้ปอเปิดเนตรเด้ไปซื้ออยู่อันร้าน
ม อื ม
สี่แยกไฟแดงดินเผาน่ะ กาฬสินธุ์น่ะ บัดที่นี่ พอเอามาลงแล้วผัวหนูป่วย พอจะเอาอันนี้ลง ผัวหนูป่วยมีคนบอกว่า ถ้า เอาพญานาคมาอยู่ที่บ้านนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของแต่ละคน
ครับ
ค่ะ
ถ้าเอาพญานาคมาอยู่ที่บ้าน คุณจะไม่มีคู่ครอง
เอา
ไม่จากเป็นก็จากตาย
ครับ เป็นเรื่องอาถรรพ์
บัดที่นี่หนูกับบ่เชื่อเขาเจ้าแต่ว่าหนูศรัทธาพญานาคหนูก็เลยเอาพญานาคมาลง
อืม อืม
ผัวหนูป่วย8 เดือนตาย
เอาบ่
ค่ะป่วยอาการลงดิ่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 งลงอยู่เลย
อันแม่คือขนลุกเถอะลูกแม่ขนลุก3-4เทื่อแล้วได้มาอยู่น้ำเจ้านี่
ไหว้ปู่หรือยัง
นั่นแล้วก็ยังว่าย่านว่าแม่เฮ็ดผิดจังว่าเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นซะก่อนเด้อเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ขออนุญาต
ยังเลยต้องมา
ค่ะก็ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะที่ ปู่พญานาคนะคะที่น้องร้านเสริมสวยนะคะน้องเฟิร์สบิวตี้นะคะ องค์พญานาคโอ้ยปู่เอ้ยปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมาขอ พรขอโชคขอลาภนะคะแล้วก็ขออนุญาตคุยกับน้องเขาหน่อยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตปูกัญญาอย่าให้เพิ่นตื่นเพิ่นทวงแม่เด้เพราะว่าแม่มากก็คือมาอ่านขอ
แล้วบัดที่นี่ ค่ะ ปูบ่ให้
เนาะเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเพิ่นสิทวงในจ้ะนะ
<laughs> จ้ะ ปูเจ้ามีของดีหัน
มีอยู่น่ะ
<laughs> เออ
มาจากปูกัญญาคือกันมี
มีของดีอยู่ในตัวเออ
แม่มี
ปู
เออถ้าใครมีเซนส์มีสัมผัสสิ่งนี้มาบ้านหนูขนจะลุก
เพราะว่า ใช่ ใช่นี่ไง
เออ
อันนี้ปู่กับย่าก็มีนี่
ค่ะ
ปู่ย่าคือกัน อันนี้ก็องค์ปู่กับย่า ของสำนักสงฆ์อัมพวันเนี่ย
ใช่ไหม เออ
เพราะว่า
ปู่ย่าข้าเสด็จ
ใช่ แม่รู้สึกว่าแม่ขนลุกหลายเทื่อเพราะว่าแม่บ่เห็นเพิ่น
นี่ เขามาดู อันนี้จะไม่
อนุญาตเด้อครับ
ค่ะจะไม่มี จะบ่มี
บอก
สิ่งมนต์ดำสิบ่มี
โอ้ค่ะ
อันหันสิ่งมนต์ดำเขาบ้านหนูหนูสิรู้สึกหนูสิสัมผัสได้ก่อน
ค่ะ เนาะ เจ้าเป็นคนจิตใจดีเนาะเอาอีหลีเด้
คือคนลุกว่ะค่ะผู้ใดคนลุกแห้งเอา
นะครับเขาแต่ คือ
น้อง
ไหว้
เออ
ของพวงมาลัยองค์ปู่องค์อาม่าค่ะ
อาม่านี่ใช่ไหม
ค่ะอาม่าท่านแรง
เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหม
ค่ะใช่ท่านอยู่ตรงนี้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
อ๋อ
อันนี้กระเป๋ามีของดีก็เลยต้องวางไว้ข้างๆอันนี้แต่นี่จะคาถาสวดแบบเป็นเนี่ย
อืมค่ะ มาขออันมาหาน้องเฟิร์สใช่ไหมคะ
หนูชื่อ ปู่ตั้งให้กุหลาบทองแต่ชื่อจริงๆชื่อหนูอ่ะชื่อแหวว
อ๋อ ให้แม่เรียกว่าอะไรอะ
เรียกกุหลาบทองก็ได้ค่ะ
กุหลาบ
องค์ปู่จะได้รับรู้ค่ะ
น้อง ให้น้องกุหลาบทองใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็ช่องเจ๊ตังนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้มา ที่บ้านของน้องกุหลาบทองนะคะวันนี้ขอ มาไหว้
อันนี้เป็นของอาจารย์น็อต
ครับ
อาจารย์น็อตตี้
อันนี้เรียกว่าอะไร
ครับ
เอามาแล้วถูกหวยสองครั้งเลย
เรียกอาม่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
มาไหว้อาม่านะคะขออนุญาตนะคะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ
เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม
ขอโชคขอลาภน้ำแม่ค่ะ
ค่ะอาจารย์ไทย
ครับ
ล่ะ
ทั้งหมดเนี่ยตกประมาณ
ของดีหลายมากเลยเนาะ
5,000 กว่าบาท
ค่ะโอ้ค่ะ
อันนี้เป็นของอาจารย์ไพโรจน์
ในของอาจารย์เนาะ
ครับ
ลื่นวิชารู้จักไหมคะ ที่เขาเขียนยัน
อ่า
คุณอยู่คุณอยู่
เขียนยันอันดับหนึ่งของประเทศที่เขาเขียนยันที่มี
ค่ะ
ยัน10 ทิศยันอะไรยันใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
อ๋อใช่ไหมคะอันนี้บูชามา
ครับเคยได้ยินครับ
อาจารย์ไพโรจน์ยื่นวิชาดูในเพจเขาได้เลย
เท่าไหร่คะ ค่ะ
อันนี้1,500ค่ะเป็นยันสำหรับตัวหนูโดยตรงเปิดดวง
อืม อ๋อ
ของตัวหนูโดยตรงซึ่งเขา
ก่อน
เขียนมาจากตัวเลขวันเกิดหนู
อ๋อก่อนที่จะเขียนยันก็ต้องเอาวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็ท่านก็เขียนเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยตัวเลขวันเกิดหนู ใช่ ยันแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อื
ครับ
มค่ะ
หนูมีหลายอย่างที่หนุนมันก็เลย ถูกหวยเบิ้ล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 
ครับแม่เห็นถูกบ่อย
อย่างเงี้ย
อ
เจ็ด
หนูมีห
ืม
แปดงวด
ลายอย่างหนูนับถือองค์เทพเทวดา
ค่ะ อืม
แม้แต่ผู้ใดขางู
อ่ะ บอก
ครับ
เป็นยังไง
หนูก็บ่มักแล้วหนูก็อันโอ้ยเลือตนรถเหยียบว่าสั่นหนูก็จอดรถ
บอก บอก
หันรถผู้อื่นเหยียบนะ
ให้จะได้ปะเนี่ยเอาเพิ่นเคลียร์
หนูคิดว่าเป็นบริวารขององค์ปู่พญานาค
เคลียร์เธอไปอยู่ข้างๆใช่ไหมอื
ค่ะเอาเขาไปอยู่ด้านข้างแล้วแต่ชีวิตเขาจะอยู่หรือจะตาย
มค่ะ
อันนั้นคือวิบากกรรมเขา
อื มอืม
อืมเป็นคนจิตใจดีดิ
อันนี้ของอาจารย์น็อตไหนอะคะ
อาจารย์นอตตี้ตำหนักปู่ใหญ่
ไหนอ๋อนี่ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช่หมดเลยทั้งจานเลยเป็นของอาจารย์นอตตี้
อ๋อ
อันนี้จะเป็นของอาจารย์ไพโรจน์แต่ว่าเป็นปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
สวยงามมากอันนี้2,900เขาจะเอาเงิน2,900ไปสร้างโบสถ์ที่คำชะโนด
โอ
อ๋อ้ ช่วยกันบูชา
ใช่ค่ะ
เพื่อสร้างโบสถ์
ทำบุญเนาะ
งานเขาละเอียดมาก
บูชา
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นยัน10 ทิศ
โอ้งามงามค่ะงาม
งามอีหลีหนูเห็นแล้วหนูมัก
ค่ะ
มากมากหนูก็เลยบอกว่าสาธุเด้อหันผู้ขาอันให้ผู้ขาถือหวยแน่เด้อผู้ขาสิเอาอันผู้ขาสิบูชาอันนี้มาไว้
บอก
อยู่เฮือนผู้ขาอยากได้คักว่าซั่น
อืมอันโทษด้วยค่ะ
ได้อีหลีอันนี้งวดสุดท้ายงวดล่าสุดมั้งค่ะ
ครับ
ที่บอกว่าได้อะไรนะได้
ได้เท่าไหร่อะได้เท่าไหร่งวดสุดท้ายน่ะ
557บ่57เด้เนาะ
ห้า ห้าเจ็ดก็ออกมา
แมนแมนแมน 5757ตอนที่ลงคลิปอ่ะ
97 แล้วก็ 57ใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนที่ลงคลิปที่ตำหนักอาจารย์น็อตน่ะ
57 น่ะหนูได้ นี่แหละหนูได้สิ่งนี้มา
โอ้
แต่ว่าหนูถูกก่อนนะหนูถึงไปบูชามาเพราะว่าหนูพูดขอท่าน
หมายความว่าทุกครั้งหนูจะต้องอธิษฐานขอก่อนพอได้ปุ๊บหนูก็คือ
ขอค่ะ อันนี้ก็ขอใช่ใช่อันนี้ก็ขออันนี้ก็ขอ
ทุกอย่างมาจากคำขอหมดเลยใช่ไหมอธิษฐานหมดเลย
ใช่ขอได้แล้วไปบูชามา
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาไปบูชามาก่อนแล้วทีหลังไม่ใช่นะ โอ้แสดงว่าเจ้ามีซื้อมีเส้นอีหลีอันนี้
ไม่ใช่ อย่างขอจากไอ้ไข่นี่
ค่ะ
ไอ้ไข่อยู่ไหนไอ้ไข่อยู่นี่ค่ะเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
ไอ้ไข่วัดเจดีย์
อ๋อค่ะ
เนี่ย ขอจากท่าน
ค่ะ
พอได้เงินปุ๊บนี่ นั่งเครื่องบินไปหาท่านที่นครศรีธรรมราชเลย
อ๋อเจะนั่งเครื่องไปเลยบอก
ครับโอ้
ปาด
นี่ พอดีมีเพื่อนอยู่ที่นู่นเขาก็เอารถไปรับที่สนามบินแล้วก็ไปที่วัด
อ๋อ
ครับ
เจดีย์
อ๋อ
ทำเสร็จปุ๊บทำพิธีไหว้ ไหว้แล้วก็อะไรนะ บนเขาไว้อ่ะแล้วก็เอาของไปถวายเขา
โอ้ยขนลุกอีกแล้วเฮ้ย
แล้วก็ไปบอกเขานั่งเครื่องกลับเลย
อ๋อ
ไปวันเดียวอ่ะนั่งเครื่องไปกลับ
คือไปทำให้เสร็จตามที่
ครับ
ใช่ค่ะ
เรา พูดไว้
ใช่หนูเป็นคนถือเรื่องนี้ไปพูดที่ไหนต้องทำให้ได้
อืมเจ้าเป็นคนมีสัจจะ
ถ้าเขาให้มาแล้วต้องทำให้ได้ไม่งั้นมันจะติดตัวไปตลอดคุณจะทำมาค้าไม่ขึ้นคุณจะแบบ เฮ็ดอิหยังก็บ่ขึ้นนะ
อื
ครับ
ม
บ่พอกับแม่ล่ะห้างเทื่อกับสิป่วยไปจังซี่
95
เอานะเฮ้ยน้องคนนั้นถือเลขได้เพิ่นว่ะ
วานหัวอาหารให้กบ
เออ
งวดนี้คือจังมื้อนั้นเนาะหนูบอกพี่ฟังเนาะว่างวดนี้ฝันแล้วฝันว่าบ้านหัวอาหารให้กบ
ครับ
อืม
ครับ
บ้านไปกบก็เอามือสองข้างจับหัวอาหารเอาใส่ปากหยำกับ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 บ้านไปไปได้ก็เอามือสองข้างนั่นจับใส่ปากหยำกับกับผู้ใดสิบ่ตีใส่เก่าหาเอา
ค่ะ อืม
แต่หนูหาหม่องซื้อว่าได้
กะกับหัวกาดของอาจารย์น็อตก็มาถามพี่จะสัมภาษณ์เงินถูกเป๊ะ
อุ้ย หนูไปรอบหลังหนูไปงวดต่อมาแม่นบ่คนที่มาน้ำหนูอ่ะที่หนูซื้อเก่าหาซื้อบ่ได้อ่ะ
ครับ ครับ
เราซื้อได้เราถือหนูพาเราไปปงอีกบัดนี้นี่กาดอาจารย์นอดอย่างก็ถามว่า พี่ว่าซั่นพี่รถพี่รถว่าซั่น
ค่ะ
เฟซหนูซื้อรถเนาะรถก็คือกุหลาบน่ะกุหลาบทอง
ค่ะ อือฮึ
บัดที่นี่ พี่รถพี่รถอะไรพี่รถถูกหวยไหมว่าซั่นคนเขาถูกทั้งตำหนักเลยเขามาฟังไอ้ที่พี่รถน่ะไอ้แก้ความฝันให้ฟังวันนั้นน่ะว่าซั่นที่ว่าจับกบอะไรน่ะว่าซั่น95น่ะว่าซั่นเขาถูกหวยกันน่ะพี่รถได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ไม่ได้
เขาไม่ขายให้
เออ แม่นได้เลขมาปั่นได้เห็นว่ามีโศกนะคะซื้อบ่ได้
แม่นบ่
จ้ะ
แม่นแม่นแม่นของเจ้าเคยเป็นคือกันแม่ก็เป็นคือกัน
อีนี่ อีนี่ หันสิถือเลขเนาะบ่ต้องไปนั่งเก่งเลขหลายหลายตัว
ค่ะ
หันย้ำเลขสิออกนั่นประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโทรไปโลดโทรหาหัวเลขพี่เอาตัวนี้แน่เอาตัวนั้นแน่
ได้ล้นบ่
เออ
อืมคันบ่ได้นี่คือโตมากจะได้ก็คือบ่ได้
จ้ะ
อืม อันอายุเท่าไหร่ล่ะถาม
35
35ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เป็นจะเพศพอดี
เบญจเพส แต่ว่าปู่บอกว่า34ย่าง35คุณแย่แต่ตอนนี้คุณ35แล้วมีแต่สิ่งดีๆขึ้นไป
34 บ่ดี
ไปหลายปีด้วยวสันพนะ
จะมีสิ่งดีๆจะเข้ามา
ใช่ค่ะหลัง35ไปชีวิตคุณจะดีขึ้นขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นดิ่งเลยนะ
อันนี้ 35แล้วเนาะ
หนูมาตามเลขอัน
ใช่ป่ะ
5นี่มันมาหนูมาซื้อเลข795ที่หนูบอกคนน่ะบอกว่าหนูจับกบน่ะหนูบอกเลขเลยว่า 795มันมาออก95อีหลีนี่
อืม อ๋อ 795 แม่นบ่ อื
นี่มันมาออก95อีหลี
ม โอ
หนูส่งให้ห้มู่หนูว่าเบิ่งแน่หนูบ่ได้ใส่แอปอีหยังเด้ว่าซั่นมาเบิ่งแน่เบิ่งแน่ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
หนูว่านั่น
เอาเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกภาพดิ
บ่มีผู้ใดอัน
ที่ว่าทีแรกมัน
เนี่ยค่ะนี่คือภาพแรก
อันนี้คือภาพแรก
ค่ะไม่ได้ใช้แอปอะไรเลย
ลอตเตอรี่จะมีหกตัว
ใช่961957
ใช่แล้วอีกเลื่อนมาอีกใบหนึ่งค่ะ
ค่ะ เลขหนึ่งหายตรงกลาง
อยู่ดีๆหายไปได้จะ มันหายไปได้จังไหน
แต่ถ้าเราทำภาพเบอร์หรืออะไรน่ะมันก็ต้องเป็นตัวท้ายๆน่ะจะหาย
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำเบอร์อะไรใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ หนูเงือดบักคักเงือดบักคักอันนั่งรถไปน้ำกันอยู่หน้ารถอันไปแก้บนอาจารย์นอดนั่นกับพากันอันให้กันเบิงแล้วคนที่เบิงน้ำกระถือ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ เอาบ่
เออ
เออ
<laughs> มางวดน่ะสิน้ำมาสั่นหนูก็ซื้อทั้ง96เนี่ยหนูรออยู่96ลอตเตอรี่ใบเนี่ยมันออกต่อกันมาเรื่อยๆแล้วหนูอยากรู้ว่า96นี่มันสิออกบ่งวดสิมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อแสดงเออเอางวดนี้ถ้ารุ่นแสดงว่าตัวนี้ถ้ารุ่นเนาะ
เออ เออ
ถ้ารุ่นอัน 96 เนาะ
จังว่า 96บ่ทันออกจักเที่ยเด้อ
อืม
นี่แหม95ก็ออก
แต่ว่า
57ก็ออก97ก็ออกแม่ลอตเตอรี่ใบนี้นะ
ปาดเอาจากเทือแล้วนี่สรุป
3เที่ยแล้ว
สามเทือแล้วเทือที่สี่นี่ถ้ารุ่นนั่นวะนี่
เทื่อแรกนั่น957ออกเทื่อที่สองนั่น57ออก
ค่ะค่ะ
เทื่อที่สามนั่น995ออก
95เทือที่สี่เจ้าคิดว่าตัวใดอยู่ในนี่เอาคิดว่าเฉยๆ
โอ้ยมันก็เหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว96อยู่นี่
<laughs>
อันอื่นมันสลับมาเบิดละ
โอ้ย สิได้นำอยู่คันว่าซั่นล่ะเนาะ บ่แม่นว่าเว้าได้นี่สิได้เอาอยู่เด้อ
พี่เพิ่นบ้านเห็นนั่น
หืมไม่เห็น
ไอ้เส้นจะมาทายแหม่
เหี้ยนี่
อืม
พี่เห็นลอตเตอรี่หนูอ่ะ
อ้าวเนี่ยน้องเขาถ่ายให้ดูหน่อย
หนูถูกเลขอันเลขท้าย3ตัว957บัดที่นี่มือนี่
เราอีกรอบนึง
หนูสิไปขึ้นลอตเตอรี่ นี่ไปขึ้นเงินอยู่ออมสิน งวดที่หนูถืออัน97ข้างบนน่ะแต่ว่าเลขท้าย3ตัวน่ะมันออก957บัดที่นี่ พอหนูถ่ายรูปครั้งที่2ออกมาเลข1อยู่ตรงกลางหาย หนูก็เลยเอาไปให้หมู่เบิงหมู่ก็บ่ได้หัวซ่าหยังหลายแต่ว่าหักพี่สาวก็เลยซื้อคนที่กรุงเทพอ่ะ
ถ่ายให้เขาดูชัดๆ
ซื้องวดสิมามันออก57แหม <laughs> งวดสิมาออก57พอต่อจาก57ผัดมาเป็น95ทั้งหน้าเห็นปะ957มันมาออก 95ข้างหน้า
เห็นไหม ที่แรกมันมี6ตัวแล้วน้องเขาถ่ายอีกทีหนึ่งอ่ะมันมีแค่5ตัว
อืม อืม
มันออกมา3งวดแล้วเขาบอกอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้จะเป็นงวดที่4แล้วมันเหลือแค่2 ตัว
เออ นี่เหลืออีก96ข้างหน้าเนี่ย
เหลือแต่ 96 เนาะ
เพิ่นตัดเลขหนึ่งออกคักอีดินนี่ก็จังแบบบอกเฮาคักอีดินแหม่หันหนูหัวว่าปูบอกคักปานนี้นี่เน็กลงมา
จ้ะ เนาะโอ้ยที่ได้รุ่น
เนาะ
แสดงว่างวดนี้ก็เหลือ96
เอานั่นแล้วเฮาก็สิเอาน้ำอยู่เฮามักน้ำอยู่
นั่นแล้ว รอเบิ่ง
96
96ก็สิเอาน้ำอยู่
เออแต่ว่างวดนี้น้องว่าสิบ่ซื้อดอก
บ่
จ้ะฟังความปูหันลืมความปูนั่นมันสิเบิดเงิน
น้องบ่ซื้อแต่ว่าหักเฮาสิเอาแต่ว่า
เออเทื่อมันออกเทื่อดวงพวกพี่มี
เฮาเป็นซื้อเฮาสิเอาแนวทางให้แฟนคลับไว้ซะก่อน
ค่ะหันหนูซื้อมันสิไป
จ้ะ
กันดวงพวกพี่
จ้ะ
จ้ะ
แต่ว่าเจ้าของอันนี่คือสิบ่เอาแต่ว่าเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะลูก
จ้ะ
ค่ะอุ้ยพี่รถมันขวางเขาปะน่ะ
ได้ แล้ว
บอก
ค่ะ
เออ
ค่ะ
มันทางโค้งอ่ะ
เนาะวัดถ้ำสุมังสวยๆเนี่ยคือเขาปั้นขึ้นใหม่ เออ
วิญญาณอยู่ตรงไหน
วิญญาณไอ้ไข่อยู่ในตัวนี้
อ๋อบอก
ใส่เสือลายดอกรูปปั้นข้อเงี้ยวๆนี่ดำๆนี่คือคนสมัยก่อนเขาปั้นไว้
ครับ
อันนี้คือ
จ้า นี่คือของแท้
ของแท้
แล้วมันจะ
ไม่ใช่อันใหม่ที่เห็นปัจจุบันนะ
มีที่ปั้นสวยๆอยู่ด้านข้างเขามันก็มีแต่ว่ามันไม่ใช่อันที่เขาสะกดจิตวิญญาณใส่อันนี้คือเขาสะกดจิตวิญญาณใส่
อืม
เออเพิ่งรู้จักข้อมูล
ค่ะ
สรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขงวดวันที่
เนี่ย สาวคนนี้เป็นคน
1 พฤศจิกายนพ.ศ.
ไปรับที่สนามบินเขาพา
2563 นะคะสำหรับตัวเลขโชคลาภนะคะวันนี้เราก็ได้ตัวเลขจากลอตเตอรี่นะคะที่น้องเขาบอกว่าออกมาแล้ว3งวด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่
ก้อนเลขจะออกก้อนเลขขอเลย
4 นะคะ ก็จะมี
มือนั่นน่ะมือเลขจะออก
ตัวเลข2 ตัวที่ยังไม่ออกก็คือเลข6 กับเลข 9นะคะ
ไอ้ไข่เอ้ย บอกว่าเนี่ย ขอเลขขอโชคขอลาภเด้อมือเลขสิออก
เลข 6นะคะ เป็น 699669 หรือไม่ท่านผู้ชมก็อาจจะเอาตัวใดตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวเลข
อยากไป ถ้าแม่ ถือเลข แต่แม่เงินเลขก็ออก
นำโชคแล้วก็จับคู่ได้นะคะ
ไปไหว้เอาของไปไหว้
ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ